อ่ะพูดถึงเส้นลาภสักการะนะคะ เส้นลาภสักการะนะคะ ครูเรียกเส้นเสน่ห์นะคะ นักเรียนบางคนเรียกเส้นสีวลีนะคะ มันจะอยู่ตามข้อนิ้วนะคะ อันนี้ของครูจะอยู่ตรงข้อนิ้วนี้เลยนะคะ แปลว่าหลักฐานที่เราได้เป็นหลักฐานมั่นคงนะคะ แปลว่าสินค้าที่เราได้ เอาเป็นสินค้าดีกว่า คนคนที่มาให้เราอ่ะนะคะมารักมาหลงเรามอบอะไรให้เราแล้วก็เป็นของที่มีมูลค่าอย่างนี้นะคะ ก็ก็จะได้บ้านได้รถได้อะไรเพราะเป็นนี้ค่ะเนินเสาหลักฐานมั่นคง ถ้าเรามีเส้นลาภสักการะเนินอาทิตย์แปลว่าเรามีชื่อเสียงแล้วเราก็จะได้นะคะ แต่ถ้าเรามีที่เส้นพุธล่ะ ธุรกิจเจรจาคำพูดของเรานะคะ เราก็จะได้เงิน ถ้าเรามีเส้น วงพฤหัสอย่างนี้ แปลว่าคุณธรรมนะคะ เป็นคนที่เอาเอาธรรมะไปขายได้อะทำเป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับธรรมะ หรือสอนธรรมะ หรืออะไรที่สอนคน
หนูมีเนินพฤหัสค่ะ
นะคะ อันนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะคะ ยาวๆอย่างนี้สินค้าสินค้าที่คุณได้คนมารักมาชอบที่คุณให้เป็นของเบาๆเบาๆนี่ไม่ใช่น้ำหนักนะราคานะคะ เพราะว่ามันเป็นถ้วยเล็กถ้วยแบนๆที่ไม่สามารถใส่บุญได้เยอะนะคะ ถ้ามันใส่บุญได้เยอะมันก็จะทำให้เราได้ทรัพย์สินเยอะเยอะนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการดูเส้นลาภสักการะนะคะ เห็นไหมคะเส้นลาภสักการะ